วิธีลงทะเบียนพักหนี้พักดอกทุกธนาคารรอบใหม่ล่าสุด สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกเช่นเคยกับสินเชื่อเพื่อทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีวิธีการลงทะเบียนพักชำระหนี้ของแต่ละธนาคารมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นการลงทะเบียนรอบใหม่ล่าสุดที่ทางธนาคารได้ออกมาให้ประชาชนได้ทำการพักชำระหนี้กันนะครับซึ่งหลายๆธนาคารออกมาตรการพักชำระหนี้กันออกมาอย่างเข้มข้นตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งหลายแห่งก็สามารถลงทะเบียนทางออนไลน์ได้นะครับผมเรามาดูธนาคารแรกกันเลยนะครับการพักชำระหนี้ของธนาคารออมสินแบบออนไลน์นะครับหนึ่งนะครับพักหนี้สำหรับลูกค้ารายย่อยที่วงเงินไม่เกิน สองแสน บาทนะครับสองเฉพาะหนี้ที่เป็นแบบไม่ใช้หลักประกันสามใช้สิทธิ์ได้หกเดือนคือเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสี่ลงทะเบียนผ่านแอป MyMo มีสองเฟสด้วยกันคือ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับต่อมาเรามาดูการพักชำระหนี้ของกสิกรไทยกันนะครับหนึ่งนะครับพักชำระหนี้เงินต้นจ่ายแต่ดอกเบี้ยเป็นเวลาสองรอบบัญชีนับจากเดือนที่ลงทะเบียนนะครับ สองสำหรับสินเชื่อบุคคลและสินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะครับ สามโดยนายจ้างหรือลูกจ้างในสถานประกอบการที่ต้องปิดกิจการในพื้นที่ควบคุม สิบ จังหวัดนะครับรวมถึงลูกหนี้ที่ต้องปิดกิจการที่อยู่นอกพื้นที่ควบคุมด้วยนะครับเช่นร้านนวดร้านสปาร้านเสริมความงามร้านขายของในห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ สี่นะครับเริ่มลงทะเบียนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผ่านช่องทาง ไลน์ KBank ที่ผมได้ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนพักชำระหนี้ของ ไลน์ บี เค นะครับท่านใดที่สมัคร ไลน์ บี เค เรียบร้อยและก็ได้ทำการยืมเงินจาก ไลน์ บี เค นะครับการพักชำระหนี้มีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่ง ไลน์ บี เค เปิดให้ขอพักชำระดอกเบี้ยนะครับสองสำหรับลูกค้าที่เข้าข่ายคุณสมบัตินะครับสามสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ บี เค Concept Center นะครับสำหรับการพักชำระหนี้ของธนาคารกรุงเทพออนไลน์นะครับหนึ่ง พักหนี้สองเดือนสองได้ทั้งหนี้รายย่อยและหนี้ เอส เอ็ม อี ที่ถูกสั่งปิดนะครับผม ส่วนการพักชำระหนี้ของธนาคารกรุงไทยนะครับ หนึ่ง พักหนี้ สอง เดือนให้ลูกหนี้ทั้งนายจ้างและลูกจ้าง สอง เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สาม ติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยหรือหน่วยงานที่ดูแลสินเชื่อได้เลยนะครับ ส่วนการพักชำระหนี้ของธกสออนไลน์นะครับ หนึ่ง พักหนี้ สอง เดือนทั้งเงินต้นและเงินดอก สอง ลงทะเบียนออนไลน์ผ่าน ไลน์ บี เอ เอ ซี Family หรือเว็บไซต์นะครับ สาม นะครับ เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนการพักชำระหนี้เงินติดล้อนะครับ หนึ่ง พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สอง เดือน เริ่มตั้งแต่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สอง สำหรับลูกหนี้ในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดตามประกาศของรัฐบาล สิบสาม จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากการสั่งปิดของรัฐนะครับ สาม รับสิทธิ์โดยติดต่อขอรับความช่วยเหลือกับทางบริษัทนะครับ สี่ นะครับ ลงทะเบียนได้ที่ call center นะครับ โทร ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ นะครับ ส่วนการพักชำระหนี้ของ Toyota Leasing ออนไลน์นะครับ กรณีที่ หนึ่ง พักชำระหนี้ สาม งวด โดยเลื่อนการชำระค่างวดสูงสุดไม่เกิน สาม งวดนะครับ กรณีที่ สอง ให้ปรับโครงสร้างหนี้ลดค่างวด โดยขยายเวลาชำระหนี้ ขยายงวดการชำระตลอดสัญญาเช่าซื้อได้สูงสุดรวมไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนนะครับ สาม ลงทะเบียนผ่านแอป ที แอล ที ได้ทั้งใน Android และ iPhone นะครับ ส่วนการพักชำระหนี้ของกรุงศรีออโต้รอบ สาม นะครับ หนึ่ง พักหนี้ขั้นต่ำ สอง เดือนสำหรับสินเชื่อเช่าซื้อและสินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับ สอง นะครับ ไม่พักดอกเบี้ยนะครับ สาม ลงทะเบียนเริ่มต้นตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ สี่ สำหรับสินเชื่อที่อนุมัติก่อน หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และไม่ค้างชำระเกิน เก้าสิบ วันนะครับ ส่วนการพักชำระหนี้ของเกียรตินาคินรอบที่ สาม นะครับ หนึ่ง พักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนาน สอง เดือน สอง สำหรับสินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อบุคคล สินเชื่อบ้าน สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ที่ผู้กู้ถูกสั่งปิดตามนโยบายของรัฐ สาม สมัครพักหนี้ได้ตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่สาขาของธนาคารทั่วประเทศนะครับ ส่วนการพักชำระหนี้ของธนาคารธนชาตระยะที่สอง หรือ ที ที บี ที เอ็ม บี ธนชาตนะครับ หนึ่ง พักชำระค่างวดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนานสองเดือน สอง สำหรับลูกหนี้ลูกค้าบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อบ้าน และสินเชื่อบุคคลที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ สาม เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนรายละเอียดและข้อมูลเชิงลึกของแต่ละธนาคารแต่ละสินเชื่อนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วผมจะหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆต่อไปนะครับ ฝากกด Like กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละครับ